ในวัยเด็กผมเคยเล่นเกมแบบฟรีโดยไม่เสียเงินแบบที่ไม่ถูกต้องที่หลายๆคนก็รู้กัน แต่หลังจากโตขึ้นมาผมได้พยายามชดใช้กรรมด้วยการซื้อเกมเหล่านั้นเข้าคอลเลกชัน และหนึ่งในเกมนั้นก็คือ The Saboteur เกมที่ให้คุณได้เล่นเป็นชายหนุ่มออกฆ่านาซีในปารีส ที่ตอนนี้ได้ทำการลง Steam แล้ว และดูเหมือนว่าผลไม้สามขากำลังวางแผนอะไรสักอย่าง เยี่ยมยอดเลยครับ เกมนี้ทำให้ผมนึกถึงวัยเด็ก ก่อนอื่นผมต้องเข้า option ไปปรับกราฟิกก่อนเพราะว่าตอนนี้จอมันเล็กมากวิดีโอ ไหนตัวปรับกราฟิกกูว้าวสุดยอดไปเลยครับ ว้าว ผมเข้าใจผิดไปเองครับ วิธีปรับกราฟิกเกมนี้คือคุณต้องปรับตรงหน้าร้านนี่เลยครับ ว้าวทำไมมันถึงไม่อยู่ในเกม ผมก็ไม่เข้าใจแต่ว่านั่นแหละ ว้าวคุณภาพชัดแล้ว นี่ยินดีต้อนรับสู่ The Saboteur ครับ เข้าเกมกันดีกว่า เรามีโหมด Casual สำหรับเหล่าคาซูน โหมด Normal สำหรับคนปกติ โหมด Hard สำหรับคนที่แข็ง และโหมดโคตรแข็ง แน่นอนว่าผมจะเล่น normal คิดถึงจังเลยครับ เห็นอย่างนี้ผมก็เคยมาเที่ยวฝรั่งเศสบ่อยๆนะครับ ในแทบทุก World War ทู เกม Pandemic Studio ผมคิดถึงคุณมาก Pandemic Studio ได้โปรด The Saboteur Oh no Oh no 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 ผมโชว์บนจอไม่ได้ ผมโชว์สิ่งเหล่านี้บนจอไม่ได้ และคือแบบฝรั่งไม่ใช่สไตล์ของผมต้องขออภัยด้วย ใช่ครับผมไม่บนเนอร์กับฝรั่ง
Open your eyes! The war is all around us. You can't escape it.
เออ ใจเย็นดิ พี่พูดเสียงดังกัน
You can hide here and leave the fighting to braver men.
มากเลยนะ นาซีนั่งอยู่ข้างหลังพี่ พี่ใจเย็นๆ
Or you can walk.
กัน
Meet me there when you are ready to stop hiding.
ไปครับ ผมจะทำในสิ่งที่ผมถนัด และสิ่งที่ผมทำมาตลอด สิ่งเดียวที่ผมทำได้ Killing Nazis ผมอยากรู้จังเลยว่าบนแขนของพี่ๆผมต้องเซ็นเซอร์หรือเปล่า
Killing Nats.
เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณพวกคุณเห็นว่ามันมันถูกเซ็นเซอร์ก็แปลว่านั่นแหละ YouTube เล่นผมแล้ว ผมชอบ artistic ของเกมนี้มากที่เป็นขาวดำและจุดที่มีสีจะเป็นสีแดง สวัสดีครับ จะคุยกับกูยังไง กด E เพื่อคุย
Ah, I see you're a man who... Are you prepared to kill if necessary?
ถ้าเป็นการฆ่านาซีแล้วก็
I handled a bombshell once.
ผมชอบมากๆเรายังไม่รู้จักกัน เลย แต่สิ่งแรกที่เขา
Turned out she was married.
ชวนก็คือไปฆ่านาซีกันปะ
Is he serious? Keep your neck.
ไปดิลูกพี่ ว้าว ผมชอบที่นาซีทุกคนติดปลอกแขนมากเลยมันให้ความรู้สึกเหมือนผมแบบ อยู่ในวิดีโอเกมเพื่อ identify ว่าใครเป็นนาซี ซึ่งของจริงทหารเยอรมันทุกคน
This'll
ไม่ติดปลอกแขน
she's down that alley.
Steady, mate.
เขาติดตาอะไร ที่หน้าหมวกวะผม
Let's just get what we came for.
ผมไม่เคยเห็นเลย
Espèce d'enfoiré du merde! Christ, here we go.
โอเคแม่งเข้าไปชกนาซีเลยเหรอเฮ้ยใจเย็นพี่ โอเค เอ้ย เอ้ย กระทืบ นาซีนี่แหละ
What the fuck was all that about?
มันซ้ำศพไม่ได้อะ โอ้คุณผู้หญิงเป็นไรไหมครับ เอ่อ เอ่อ ขอ โอ้ ไม่เป็นไรนะครับ คุณผู้หญิงให้ผมช่วยไหม
Just don't.
Then we'll have to get rid of that lookout first.
สบายมาก เดี๋ยวผมจัดการให้ ผมที่ไม่รู้ส้นตีนอะไรเลย แต่ว่านั่นแหละ เขาไว้ผมฆ่านาซี และผมจะฆ่านาซี โอเค นี่ปลากัว โอเค กดคลิกขวาเพื่อคว้าคอ เอ้ยขอโทษ
If it's a fight they want.
โอเค
Was ist los mit dir? Er gewinnt! Help me, Irishman.
เอ้ ย
We cannot allow them to sound the alarm.
Oh no Oh no อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ no ลุกโดนผมทับตายเอาไหมหลบไปหนุ่มๆโอ้ยเออใครๆก็อยากฆ่านาซีครับใครบ้างไม่อยากฆ่านาซีคลิกขวาแล้วก็ V ใช่ไหมคลิกขวาเออลงไป
Help me, Irishman. We cannot allow them to sound the alarm.
ไปอ้อขอโทษครับเอ้ยอย่าทำร้ายเพื่อนผมผมเพิ่งรู้จักกันได้ห้านาทีเอ้ยเอ้ยว้าวระเบิดขาแข็งแรงมากครับลุกมึงมานี่ลุกเออเนี่ยครับค่อยว่าง่ายหน่อยถึงเราจะเพิ่งรู้จักกันแต่เรามีอุดมการณ์เดียวกันการฆ่าเผด็จการ
The real show started. Ah,
คืองานที่ทุกคนอยากทำเราต้องเข้าไปวางระเบิดสินะครับ
To get past that gate.
ได้เลยเราเพิ่งรู้จักกันได้ในบาร์เขารู้แล้วว่าเรามีความสามารถในการ
Watch your ass, Irishman.
ปากัวขนาดไหนสมแล้วเป็นคนฝรั่งเศสครับการปากัวคือกีฬาประจำชาติของฝรั่งเศสรวมถึงการประท้วงด้วยแต่ตอนนี้ประท้วงไม่ได้ประท้วงน่าจะโดนยิงโอเคอุ้ยระเบิดแล้วไป
That's my cue. Time to leg it.
let's go โอ้โอเคมันเป็นคูเบลที่ชองมากเลย วางระเบิดเลยชอนโอเคโอ้เย่ว้าวเมืองมีสีสันแล้วครับทีนี้ก็ได้เวลาเพ่นโอเคสวัสดีนาซีไปแล้วแจ้บาย
Enjoy your reward, Irishman. You earned it. I owe you a drink.
สวยแล้วพี่ก็ทิ้งรถไว้ให้ผมเลยสุดยอดมากขอบคุณมากลุกลุกนี่เป็นเศรษฐีจริงๆครับถึงว่าสามารถฟันกองกำลังต่อต้านได้ด้วย
Of the war, all my boyfriends are dead or in hiding.
โอ้น่าสงสารเนาะขอปืนข้างหลังได้ไหมอ่ะไม่อยากอยู่ตรงนี้นานครับเดี๋ยวผมติดเหลืองแม่งเอ้ยเดินไปตรงไหนก็โอ้โหสามเดือนก่อนหน้านี่ไงเขากำลังจะเริ่มเล่าให้เรารู้จักกับตัวละครแล้วว่าตัวละครเนี่ยเป็นคนยังไงใช่แล้วคุณชอนเนี่ยที่ไม่ใช่ชอนบีนเพราะเดี๋ยวแม่งตาย
That's enough screwing around. We've got a race to win.
ได้เวลาไป แข่งแข่งรถ
You boys have work to do.
อย่างนั้นเหรอครับ
The truck is loaded and ready to roll.
ไปดิ
And the Aurora?
let's go
Trussed up tighter than a nun's arse.
คุณคุณรู้ได้ยังไงคุณชอนในเวลาขับรถไปเยอรมันเข้าสู่เยอรมันสวัสดีครับคือหน้าตาหน้าตามันเหมือนอิตาลีมากกว่าเยอรมันอีกนะไปที่บาร์อู้กระทิงโอ้โว้โว้ that's some big ว้าวบินต่ำมากเลยอ่ะ โอ้ว้าวเราจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นนาซีตัวร้าย เขาผมทองตาฟ้า
Guten Abend, Herr Morini.
และแต่งตัวสลิคคลีน
Always a pleasure to welcome. But soon, the women of your country will learn to savor the taste of a purebred German Bratwurst.
โอ้ยเย่เยี่ยมครับผมชอบการทะเลาะกันในบาร์มา
Before she gets herself killed.
โอ้ อ่ะเยี่ยโอ้ยขอบคุณมากอ่ะกูเป็นอะไรคอกูเป็นอะไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกสตาโป
Bollocks.
เกสตาโปมา เฮ้ยเกสตาโปมาหนี เร็ว
So much for awkward small talk.
Drive the fucking car!
Hold on to your arm.
Is,
วู
Those fellas behind us, they're just having a laugh.
้
is this desperado routine meant to be eternal?
โอ้ขอโทษครับคุณผู้หญิง ว้าวเหมือนสิ่งที่เกิดขึ้นตะกี้นี้ไม่เคยไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับขับรถได้เรียบร้อยมากไม่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีผู้เสียชีวิตหรือผู้ได้รับบาดเจ็บภารกิจให้ขโมยรถโอเคเราก็มาแข่งแบบถูกกฎหมายป่ะเราก็มาแข่งรถอะไรแบบ มันต้องขโมยรถอีกเหรอโอเค โอ้ขอโทษ ขอโทษครับเบรกไม่อยู่ คุณผู้หญิงเป็นอะไรไหมอายุโอเค โอเคยังปลอดภัยครับชนเบาๆเองไม่เห็นเป็นไร โอ้โหมีสาวแบบ hot Nazi girlfriend now this is hot racing สาม สอง หนึ่ง let's go หลบไปเวน
That's the way, sweetheart.
หลบไปผมเล่น Burnout มามากพอที่จะรู้วิธีสู้ โอ้ยคันแขนจังทำไมเวลาเล่นเกมขับรถที่ไรแม่งต้องคันแขนทีวะสวัสดีพ่อหนุ่มผมทองตาฟ้ารถคุณก็ไม่ได้แรงอย่างที่คิดนี่ อารยันเต็มที่แล้วมึงน่ะ อารยันมากเปล่า อ๋อ วาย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  เยี่ยมเป็นไงล่ะ โน ต้องแน่นอนอยู่แล้วครับว่าตัวร้ายต้องชนะแบบตัวร้าย ในเวลาขับตามไอ้นาซี เวนไปโอ้
Oh, just get in the fucking car already.
You don't want to spook him.
โอ้ เย่
Hang back a bit, but don't let him out of your sight.
สาวๆนาซีบ๊ายบายมีหลอดพารานอยด้วยผมว่าหลอดนี้ควรให้ผมมากกว่า
The Double C's Motorworks.
เอ้ยนั่น รถถังฝรั่งเศสไม่ใช่เหรอไปได้เวลาขโมยรถไอ้นาซีแล้ว
Quiet.
เฮ้ย ขับลงหน้าผาไปเลยใช่ไหม
Bail out now!
วู้โดด let's go
Oh, give me right harm to see the look on that tosser's face.
เอ้ย
That can be arranged, Herr Devlin.
ไอเชีย เชีย เราโดนนาซี บี ดี เอส เอ็ม หรือเปล่าครับเนี่ยมันหลุดมาจากแบบหนังผู้ใหญ่ของพวกฝรั่งนี่ไงมันเป็น
Your friend cannot hear you,
มันจะมีอะไร ชั่วไปกว่านี้ครับคุณ เป็นทั้งคนในเครื่องแบบ
I'm afraid
มีผู้หญิงติดตามตัวเป็น
the pain was
แบบ
more than he could bear.
เป็นบี ดี เอส เอ็ม แล้วก็ เป็นนักวิทยาศาสตร์โรคจิตของ
Franziska tells me you've been eager to see the look on my face.
นาซีด้วย พระเจ้า และเป็นเอส
I hope you're not
เอสด้วยไอ้เหี้ยแม่งครบเลยเราจะขาดไม่ได้กับเกมนี้สู้กับนาซีเราจำเป็นต้องมีนาซีโรคจิต
disappointed. Once the skin has been removed, do not insult my intelligence.
<laughs> Do not insult my intelligence นี่ คุณดูลูเกอร์อันสุดแสนแบบ engraving gave you no tactical advantage whatsoever เฮ้ย มีเสียงสิงโตด้วยเงา โอ้ my god โอ้โห เขามี waifu ส่วนตัวด้วยครับ เชียนี่มันมันจะไม่มีความเป็นตัวร้ายมากกว่านี้อีกแล้ว อ้าวนี่ โอ้ย ไหล่แข็งแรง คุณดูขนาดไหล่ของเขาก็รู้แล้วว่าเขาเป็นคนแข็งแรงขนาดไหน ในเวลาเขียวแหน่สิเย้คุณดูแขน เย้เหมือนเขากำลังโพสท่าโจโจ้อยู่ โอ้ my god พวกนาซีชั่วมันกำลังทดลอง อะไรจะชั่วร้ายไปมากกว่านี้ กรุ๊ปโอเค สวย เอ้ย เอ้ย สบายมาก เรานักปากกลัวอยู่แล้วครับ ผมเล่น Assassin's Creed มามากพอ ถึงผมจะไม่เคยเล่นลงช่องเลยก็ตาม เราได้ เอ ที จี สี่สิบสี่ มาแล้ว สำหรับปีแรกๆของสงคราม อืมอืมอืม อะไรจะดีไปกว่าการกระทืบนาซี อ้อ fuck ในเวลาแล้ว สุดยอดมากครับ ขอบคุณสำหรับปืนผิดยุคนี่ แต่ใครจะไปรู้ เรียบร้อย เป็นคูเป็นเอ้ย Sturmwagen ไม่ใช่คูเบล ผมนี่เข้าใจผิดมาโดยตลอดเลยเลยนี่ แลมประตู ramming speed หลบโว้ย ขอโทษครับ นั่นแหละ โอ้ ขอโทษครับ นั่นพลเรือน โอ้เย่ วายวายวายรถถังสองปืน รถถังเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
Something's going down. Something big.
ว้าว นี่ slow-mo เฮ้ย ไม่ เขาพวกนาซีมันลุกลานประเทศ เราไปพวกนาซีระยำ เราสามารถไปทางลัดได้ไหมแบบ นั่นแหละ เออ อย่างนั้นแหละ ออกไปไม่ได้ แม่งไม่ให้ออกนอกอาณาเขต no บ้าเอ้ยเขาไม่ให้เราอ้อม โอเค น่าเศร้าจัง แต่ก็ไม่น่าเศร้าเท่าคนที่พยายามบอกว่าแอนิเมชันสองสี่เจ็ดห้า เป็นแอนิเมชันที่สนุก no อย่าเผา ตายไส้พวกเวร ไปเร็วคุณผู้หญิง เขาไม่ใช่ผู้หญิงแล้วเข้า สวยงาม สวัสดี waifu ปลอดภัย เราได้ช่วย waifu ไว้ อ๋อ แล้วนั่นก็คือสาเหตุว่าทำไมเราถึงมาอยู่ที่ปารีส และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการฆ่านาซี Inglourious Basterds ว้าว that เป็น Panzer ที่ดู futuristic มากเลยครับ โอ้ นั่นเป็น จูแปดเจ็ดที่บินต่ำมากเลยครับ ฝรั่งเศสเพิ่งโดนยึดเขาใช้ เอ ที จี สี่สิบสี่ กันแล้ว
Sean, they took Vittore.
No พวกนาซีจับวิตอเร่ไปแล้ว โอเค เราต้องกระทืบนาซี โอเค ก็ปลอมตัวเป็นนาซีได้เลย โอ้ ขอโทษครับ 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 no <sighs> แม่งตกน้ำอีกนั่นแหละ อืมอืม มีหมวกสำรองด้วยเจ๋ง เฮ้ยยศเยอะเหมือนกันนะเราเนี่ย เยี่ยม stealth สวยงาม blend in เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม เฮ้ยเฮ้ยหันไปทางอื่นดิเออ นั่นแหละ อืมอืม โอ้กุญแจมึงอันเท่าช้างเลย โอ้เย่อังกฤษทิ้งระเบิดใส่ปารีส ไอ้รถถังสองปืนนั่นมันคือส้นตีนขอบคุณมากครับอังกฤษ ที่อย่างน้อยครั้งนี้ก็ทิ้งระเบิดได้แม่นยำ ขอโทษครับบาทหลวง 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 ขอโทษครับบาทหลวง